สวัสดีครับ ตอนเราขอตุดต้อนรับเดี่ยวลองหัดเดี่ยวดูนะครับ เที่ยวกะหรี่ นะครับ เที่ยวกะหรี่ เห็นหน้าเหี้ยๆอย่างเงี้ย หน้าเหี้ยๆแบบนี้นะ ไม่เที่ยวกะหรี่นะ ไม่ชอบ ตั้งนานแล้วตั้งแต่เด็กๆแล้ว ไอ้เด็กๆเคยไปเล้ากับเพื่อน แม่งเอานม ผมก็จับนมแบบ เฮ้ยมันจับเพื่อนเขาจับผื่นกามอ่ะจากนึกไหมอ๋อจับแล้วโอ้โหแบบเสียวอะไรเงี้ยผมจับแบบจับแบบ เฮ้ยมันจับได้อย่างเงี้ยเหรอวะนมมันจับได้อย่างเงี้ยเหรอวะใช่ไหม แล้วมันก็เสือกเอานมมายัดปากผมผมดูดผมก็ดูดนมไปเรื่อย ไม่ได้ไม่ได้ดูดแบบมีอารมณ์อ่ะคือมันยัดปากเราก็ดูดใช่ไหมไอ้เหี้ยแม่งมีน้ำนมสักกูเกือบเรียกแม่แม่ครับ หลังจากนั้นเข็ดเลย ไม่ไปเลย ทีนี้เพื่อนพี่สาวก็ไปเที่ยวจากอเมริกา ชื่อสตีฟ แก่แล้ว อายุแปดสิบแล้ว ผมมีหน้าที่พาเขาเที่ยว ในใจนะคิดนะ วัดพระแก้วไม่ต้องมีเดี๋ยวมึงต้องไปพระแก้ว มึงต้องไป สนามหลวง มึงต้องไปดู เอ่อที่ภูเก็ตไปดูทะเลภูเก็ตซิมิลัน สตีฟชอบเที่ยวกะหรี่ หน้าที่ผมคือพาสตีฟไปเที่ยวกะหรี่ นะครับ ผมก็พาไป กูรู้เลยกูรู้จักที่ไหนอ่ะ โพไซดอนกูจำได้โพไซดอนที่เที่ยว พาโพไซดอน นั่ง เอาเลยผมบอกให้เอาเลยพูดภาษาอังกฤษกันนะ you จะ you จัดเลย ผมนั่งเราไม่ได้ you fuck you fuck too you shoot one I shoot one โอเคผมผมไม่เอาผมไม่ชอบอย่างนี้ that's okay that's alright อะไรนะ if you don't want to do it don't do it that's silly แล้วมันก็ไม่กลับบ้าน มันก็นั่งอยู่อย่างนั้นอ่ะ จนแม่เล้ามากระซิบบอกผมว่าฝรั่งอะนะ ถ้าคุณไม่เอาเขาก็ไม่เอาเขาก็นั่งอยู่อย่างนี้แหละคือกูง่วงนอน เอาแล้วชิบหายแล้วกูง่วงไอ้เชี่ยกูรู้แล้วมึงกูไม่กลับมึงก็ไม่กลับ กูชี้ไปที่นั่นเลยชี้ไปอีนั่นเลย ไอ้แปดพันเลย ไอ้เท่าไหร่วะห้าพันห้า แบบอย่างดีนางแบบเลยชี้ไปเลย ไอ้ตัวสตีฟเลือกถูกกว่าผมอีก เข้าไปห้องไอ้เหี้ยกูอายชิบหายน้อง พี่ไม่เคยมาอย่างนี้ว่ะ ไม่แล้วไม่เราเสียได้ตังค์ไงมันห้าพันห้า ก็เราก็อยากจะลองดูใช่ไหม พี่มีชั่วโมงเดียวนะคะโอ้โหเหี่ยวเลยเหี้ยกูมีชั่วโมงเดียวกูยังมีชั่วโมงเดียว ไอ้เหี้ยกูก็เลยนั่งคุยกับน้องเขาไปเรื่อยเลยบอกว่า พี่พี่พี่ต้องพี่ต้องอายไหม พี่พี่อายไหมพี่ต้องอายไหมพี่ไม่ได้ทำอะไรเนี่ยมันมีคนอย่างนี้เยอะไหมน้องเขาบอกว่า มีเยอะเลย พี่ไม่ต้องอายมีมาพาพาผู้จัดการมาพาเพื่อนมาที่แบบพี่เนี่ยมีเยอะเลย แล้วแล้วที่แปลกที่สุดน้องแปลกที่สุดที่น้องเคยเจออ๋อญี่ปุ่น มานั่งดูดตีนหนูว้าวชอบ
想想什么时候到，个什么都是，啊，什么都是，早早
เป็นญี่ปุ่นมานั่งดูดตีนนะครับ เรื่องพาไปเที่ยวกะหรี่ไปอย่างเงี้ย ไปเรื่อยเลย จนไป อีกครั้งหนึ่งก็ไปอีก อีกครั้งก็ คิดในใจก็ลองจะลองดูว่าอ้าวไหนเหมือนกันเหมือนกันเรามาเที่ยวอื่นรถไฟเหาะเนาะเขาออกตังค์ให้แล้วลองดู ไอ้เหี้ยมันก็ไม่ได้มันไม่มีอารมณ์อ่ะมันมาถึงมาแก้ผ้าเอามึงจะบ้าเปล่าวะคือผมกำลังจะ กำลังจะ เขาเรียกกำลังจะปลดกระดุมอย่างเงี้ยกำลังจะปลดกระดุมนะ ไอ้น้องนั้นน้องนั้นไม่ถอดหมดเลยไอ้เชี่ยกูเหี่ยวเลยกูเหี่ยวเลยคือให้กูปลดกระดุมแบบแบบปลดกระดุมช้าๆค่อยๆถอดกางเกงได้ไหม มึงมึงมึงถอดหมดเลย ไอ้เหี้ยกูก็กูก็เหี่ยวเลยนะ ทีนี้ ปีปีนี้มันมาใหม่สตีฟมาใหม่ปีนี้สตีฟมาใหม่ ผมนะ ตั้งใจว่าปีนี้กูเอาแน่ อาให้ยานั่นมาเลย ยา ยาแข็งยาแข็งอ่ะคือผมยังใช้ได้อยู่นะผมยังใช้ได้อยู่แต่ว่าเพียงแต่ว่าในกรณีนี้เราต้องใช้ยาแข็งเพราะเราเราไม่มีอารมณ์กับพวกมันไงพวกน้องพวกเนี้ยเราไปเรียกเขากะหรี่ไม่ได้นะเขาไม่ใช่กะหรี่น้องเขาก็เขาไม่ใช่เขาเป็นอาชีพขายบริการ ผมเคยผมผมผมเคยบอกเขาแล้วว่าผมไม่ชอบเที่ยวกะหรี่เขาก็บอกเถียงว่าเขาไม่ใช่กะหรี่โอเคโอเคน้องไม่ใช่กะหรี่พี่ไม่ได้เกลียดพวกน้องนะพี่ไม่ได้เกลียดพวกน้องแต่พี่เห็นว่าพี่ไม่มีอารมณ์อะไรกับแบบเนี้ยนะ กูก็แดกยาไอยายี่ห้อบีบีเป็นกล่องสีดำดำกินเข้าไปเลยเขาบอกให้กินก่อนครึ่งชั่วโมง กินเสร็จปั๊บ ไปวนหาปิดหมดเลยปิดโควิด ไอ้เหี้ยโอนกลับบ้านมากระจูมันแข็งเด เดินเดไปไหนไม่ได้เลยชิบหาย โอเคแล้วเดี๋ยวสตีฟก็ไม่ต้องมาอีกปีหน้าไม่รู้กูต้องเจออะไรอีกสวัสดีครับ